เดี๋ยวเริ่มก่อนเรื่องอะไรดีวะ เอาเรื่องอะไรดี เห็นพี่ถ่ายรูปกับ tenz นะแม่งเป็นอะไรที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่าพี่อ่ะเจอ tenz หลายรอบแล้ว แต่พี่ไม่ทัก เพราะเราก็ไม่อยากเป็นคนแบบว่าเข้าไปทักอะไรอย่างงี้ใช่ปะไม่อยากเห่อไม่อยากติ่งอารมณ์ประมาณนั้นแหละ แล้วเขาก็อยู่ส่วนของเขาเราก็อยู่ส่วนของเราเว้ย คือวันแรกเลยที่พี่ไปนั่งเล่นใช่ปะไอไปนั่งดูแข่งนะ พี่ก็ลงมานั่งปุ๊บ พี่อาจจะมี wristband ที่เป็นแบบเหมือนโซน VIP อ่ะ เราก็จะได้นั่งกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายประมาณนั้น เราก็ลงมานั่งตรงนี้ แล้วก็แก๊งพี่ตรงนี้ พวกอินฟลูเอนเซอร์ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยนั่งตรงนี้ ถัดไปมันจะเป็นทางเดินลง แล้วก็ถัดไปก็คือ tenz กับไคเด้แต่เราก็แบบทำตัวแบบว่า เอ้า เราก็ influ เหมือนกันเว้ย เราก็ influ ท่านหนึ่งเว้ย เราก็แบบว่าก็ไม่ได้อะไร เราก็ไม่ต้องเข้าไปแบบว่า เห่อเขาหรืออะไรอย่างนี้เขาเพราะเขาก็มาดูแข่งใช่ไหม เราก็ไม่อยากไปรบกวนเวลาเขาประมาณนั้น แล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นแล้วแบบเราก็นั่งใกล้กันมาก แล้ววันนั้นเป็นวันแรกที่ Paper Rex เจอ EG แล้ว Paper Rex ชนะเว้ย และแม่งมีช็อตนั้นเว้ย ช็อตหนึ่งที่ mindfreak เก็บ3 1-3 คัตอะแล้วฝั่งเราคือ APAC ไง นั่งอยู่โซนเนี้ย APAC influ ทั้งหลาย mindfreak คัตฝั่งนี้แม่งเฮเฮ้ย หันไป tenz กับไคเด้นั่ง เราก็แรงไปหรือเปล่าวะ อารมณ์ประมาณนั้น แต่ไม่เป็นไร เราเชียร์ทั้งใจโหแม่งเชียร์กันจนแบบเจ็บคออ่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเงียบกริบ tenz มากับซากุระวันสุดท้ายครับ รอบชิงแต่วันแรกไม่มีใครเห็น tenz มากับไคเด้100%ไม่ต้องห่วง100 เปอร์ เพราะว่ามีคนเข้าไปขอแล้วไคเด้บอกว่าถ่ายรูปไม่ได้ ห้ามเขาไม่ให้ถ่ายรูป เพราะว่านั่งข้างกันอย่างเงี้ยไม่พลาดแบบ100%เลย เพราะว่าตัวสูงกว่ากูเอาง่ายๆ ส่วนซากุระตัวเตี้ยกว่ากูชัด พอยัง ประมาณนั้น ไม่เว้ยแล้วคือวันสุดท้ายไปเจอกันที่ อะไรวะ after party tenz ก็เดินมาปึ๊บสวนมา เราก็เดินแบบว่าอ่ะก็ปกติไม่อยากไปรบกวนอะไรเขาแต่เราก็รู้ว่ามันคือใครใช่ไหมมันเดินมามันเฮ้ยแล้วเราก็แบบว่ามันเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยแล้วมันก็แบบ wait I know you แบบตัวเมื่อกี้จะลอยละกำลังลอยละแต่มันเฮ้ยนานไปหน่อยแม่งคิดไม่ออกสักทีกูแบบว่าเฮ้ย <coughs> กูว่ามันจะพูดชื่อกูได้ยังวะแม่ง oh, I remember you แม่งไม่พูดสักทีนานมากจนแบบใบมันหน่อยแล้วครูอ๋อ yeah crws yeah นั่นแหละก็นั่นแหละตอนนั้นกู act เลยเอ้ยเป็นไงเป็นไง tenz ทักกูเป็นไงแบบว่ากู act เลยกูแบบว่ามาดิกูเท่ปะล่ะกูอย่าง bad เป็นไงล่ะเท่านั้นแหละหลังจากนั้นแหละปะกูซื้อช็อตให้หลังจากนั้นดิ่งเลยแม่งพาไปพาพี่ stax f0rsakeN Boaster <coughs> กับใครอีกไม่รู้ไปกินช็อตแล้วช็อตอะปกติช็อตมันคือช็อตแก้วช็อตเข้าใจไหม แต่ช็อตมันอะคือแก้วน้ำแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วมันบอกดกทีเดียว f0rsakeN บอกว่าทั้งวันอะตื้อแล้วตื้ออีกไม่กินพอ tenz บอกซื้อช็อตให้เท่านั้นแหละ เจสันบอกกินมาดิ ไปเลยกินเลย แล้วก็กินไปแต่ตอนพี่เห็นอะเฮ้ย แม่งเยอะมากเลยนะเว้ยแม่งไหวปะวะจะไหวปะวะแต่แบบโหย tenz ซื้อเหล้าให้ จะไม่กินเหรอไม่ต้อง tenz หรอกเพื่อนกูซื้อให้ใครซื้อให้เหล้าฟรีกูกินกินหมด ไม่ต้องห่วงแม่งครึ่งแก้วเอามาเลยลุย ดกไป เค็มแบบ เค็มจัดอะ เค็มแบบเค็มจัดแล้วเราก็หันไปมองทุกคนทุกคนแม่งหน้าอย่างเงี้ย บอกเฮ้ยมัน แรงอยู่นะเราก็โอเคไม่เป็นไรพี่กินบ่อยเก็ตปะก็ไม่เป็นไร แล้วพี่ก็แบบไปเดินคุยกับคนนู้นคนนี้ ไม่ถึง10 นาทีอะ stax กับ f0rsakeN กลายเป็นอีกคนไปแล้ว แม่งเดินกันอย่างเงี้ย สองคนอะแม่งเอียงอ้าวอ้าวอ้าวอย่างเงี้ย เละ ไปเลย2 ชั่วโมง หน้านี่แดงก่ำเลย ยิ้มอย่างเงี้ย เจสันอารมณ์ดีจัด ไอ้ stax ก็เดินไม่ตรงแบบว่า ไปเบียดเบียนเขา และที่ตลกคือ วันก่อนหน้าพี่ไปตีกอล์ฟใช่ไหมไปตีกอล์ฟกับไอ้ stax กับโบเตอร์นี่แหละแต่ไปกับแบบ feel ครอบครัวตอนแรกเขาชวนไปคาราโอเกะแล้วพี่บอกว่าไป Topgolf เอ้ยเขาบอกคาราโอเกะหรือ Topgolf ดีพี่ก็บอก Topgolf โบเตอร์น่ารักมากเป็นคนชวนมา พี่ก็ไป Topgolf ไปก็ไปเล่นกันปึ๊บปึ๊บแล้วเหมือนเราพลาดคาราโอเกะใช่ไหม โบเตอร์ก็ทักมาชวนอีกว่าเดี๋ยวเราไปคาราโอเกะกันก็ที่ตอนแรกจะไปก็คือมี พนักงาน Riot สองคน มีโบสเตอร์มียินซูชวน stax ชวนเด็กเปเปอร์เล็กใช่ไหมแล้วก็ชวนพี่ รวมๆแล้วอ่ะโบสเตอร์บอกว่าไม่เกิน10คนไปคาราโอเกะนะวันนั้นอะ after party อ่ะ คือแม่งมีแบบปาร์ตี้ร้อยตีปาร์ตี้C9แล้วก็แบบมีอีก30กว่าปาร์ตี้อ่ะคือแล้วคนที่อยู่ after party อันแรกอ่ะแม่งแบบประมาณ100กว่าคนอ่ะเราก็โอเค10คนใช่ไหมพี่ก็ตอบตกลงว่าไปเพราะอยากไปคาราโอเกะอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นคาราโอเกะเกาหลี มันเข้าทางเราอยู่แล้วเว้ยสนุกแน่นอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเราออกมาปุ๊บโบสเตอร์ก็เห็นจอกิโมก็บอกเอ้ยถามจอกิโมกับแฟนว่าไปไหมเขาบอกไปดิถามเดียเจ้าของเดียเอ็กไปไหมบอกไปไปไปเดี๋ยวเรียก Uber เพิ่มอีกคันโอเคแล้วก็เหล่า influ ฟิลิปปินส์ที่อยู่ไปไหมไปไปไปก็ตอนนั้นประมาณ 15 คนละ15-20 คนละเท่าที่รู้ก็คือมีแค่นั้น พอกูขับนั่งแกเอ้ย รถไปนั่งกับจอกิโมนี่แหละนั่งคุยกันเพลินเลยสนุกเลยอะ นิสัยดีมากน่ารักโคตรๆนั่งมาถึงร้านคาราโอเกะ กูไม่เคยเจอร้านคาราโอเกะที่ไหนคนเยอะเท่านี้มาก่อนไอ้100 คนที่ after party อะ แม่ง warp มาโผล่ไอ้ร้านคาราโอเกะส้นตีนนี่หมดเลยข้างหน้าร้านอะลานจอดรถอะคนของเราอะ100 กว่าคนคือแม่งยกขโยงจากตรงนู้นอะ มาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะทุกคนบอกว่าไหน after party C9 after party 100ตีทุกคนไม่อยู่นี่หมดเลยอะ tenz เอสุ ชาแซมใครอีกวะโบสเตอร์แอดปาร์ตทุกคน100 คนน่ะแม่งกองกันอยู่ข้างหน้ากูแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยแบบทุกคนที่เราคิดได้อะไม่อยู่แน่หมดแล้วตอนแรกอะพี่ก็รู้ว่า10 คนเว้ยโบสเตอร์มาก็เฮ้ยทำไม10 คนแม่งกลายเป็น100เลยวะแล้วเราก็ พยายามจะเข้าไปใช่ปะเราก็ได้ห้องแรกและห้องแม่งสำหรับ มากสุดเลยนะคือแทบจะขี่คอกันแล้ว20 คนแล้วฝั่งแก๊ง NA เข้าไปก่อนแม่งเข้าไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นพนักงานไม่เดินเข้ามาเว้ย มองเงี้ย Y'all get out ก็คือพวกมึงอะมึงออกไปแม่งไล่พวกเรา100 คนออกไปหมดเลยแล้วเราก็ไปยืนอยู่ในลานจอดรถตั้งแต่ตี 2ยันตี 4ยืนคุยกันนั่นนั่นคุยเดี๋ยวก็คุยนู่นเดี๋ยวก็คุยนี่เดี๋ยวก็คุยนั่นที่มันตลกตรงไหนรู้ป่ะ after party EDG ไม่ได้มาด้วยซ้ำแต่คาราโอเกะ EDG มา ไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะกว่า after party อีกมันรู้กันได้ยังไงวะโคตรงงอ่ะอันนี้งงมากเลย เหี้ยเขาแบบว่าอยากจะร้องกันมากๆอ่ะ ไม่รู้มีใครถ่ายมันต้องมีแหละมันต้องมีคนเห็นเว้ยจริงมันต้องมีคนเห็นเว้ยมันต้องมีคนลง ถ้ามีใครเห็นว่าอยู่ร้านตรงแบบร้านจอดรถอ่ะ แล้วทางเข้าร้านเขาเลยมีอยู่แค่เนี้ยคนแม่งแบบ อย่างนั้นอะสุดท้าย ไปกินข้าวกันแล้วเทคก็เดินมาไป house party ต่อปะชวนไอ้ stax บอกว่ากูว่ากูกลับแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวกับโบสเตอร์กับยินซูแล้วก็ EDG แล้วกันเพราะว่า เหนื่อยแล้วว่ะแล้ว stax ก็บอกเออมันเรียก Uber แล้วแล้วเทนก็บอกไป house party ไหมแล้วทุกคนก็แบบว่าที่พอเหรอแล้วมันก็ เออว่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปถามก่อนไม่เมาอ่ะมันก็วิ่งกลับไป เออ ไปได้กี่คนปะมันไปพูดอะไรสักอย่างแล้วพอเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าตัดภาพมาอีกทีกูกดเข้าไปดู story ไอ้ stax ที่บอกว่ากูเรียก Uber แล้วแม่งตีปิงปองอยู่กับ tenz ที่ house party ครับ กูรู้อะไรบอกเรียก Uber แล้วยัน6 โมงนะแม่งตีปิงปองกันมันเลยสัตว์เออนั่นแหละแบบว่าดีนะสนุกดี enjoy มากข้างๆตัวจริงน่ารักมากข้างๆบอกว่าพวกเราชอบกางเกงช้างมากขอกางเกงช้างได้ไหมพี่ก็เลยบอกว่าถ้าเราเจอกันที่มาดริดเดี๋ยวพี่เอาไปให้ทั้งทีมเลยไอ้ stax มันกวนส้นตีนมันไม่น่ารักมันกวนตีนแต่สนิทกันแล้ว อยู่กับตาก้าเยอะด้วยตาก้าก็ตลกตาก้าบอกว่าอยากถ่ายรูปกับเอซูมากเลยเนี่ยเอซูเอยูเอยูอ่ะพี่ก็บอกว่า เออเดี๋ยวพี่ไปถามให้แล้วเราก็หาก็ไม่เจอใช่ไหม ทักไปอีกทีนึงอ๋ออยู่โรงแรมแล้ว ตาก้าพอกูหาเจอแล้วทักบอกเขาแล้วว่ามีเพื่อนอยากถ่ายรูปด้วยทักตาก้าไปตาก้าบอกว่าอยู่โรงแรมแล้ว เป็นงั้นไปแล้วไอ้ stax อะแม่งอยากไปเจอไอ้เจสันกับจริงมากแล้วมันออกไปดูดบุหรี่ใช่ไหมมันก็เลยบอกว่ามึงอะ อยู่ดูแล mako หน่อยนะพี่ก็บอกว่าโอเคพี่ก็เลยยืน กินเหล้ากับ mako ใช่ไหมแล้ว mako มันก็สั่งไม่เป็นมันก็ถามว่าอันนี้อะไรพี่ก็อาชิมดูแล้วมันก็เลยบอกเอาด้วยพี่ก็สั่งเหล้าให้อ่ะแก้วถัดไปเอาอีกมีอันไหนอีกมั่งนี่ก็อันนี้ละกันสั่งให้หน่อยอ่ะสั่งให้แล้วก็ยืนอย่างนั้นนะยืนกินยืนกินยืนกิน กูกินเหล้าหมดไป3แก้ว ไอ้เหี้ย stax ยังไม่กลับมามันหมดไปกี่ซองแล้วก็ไม่รู้บุหรี่น่ะกูยืนเป็นเสี่ยวเลยแม่งไม่มาสักทีจนกูแบบว่า เอ๊ะ mako เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปตามหา stax แป๊บหนึ่งอยู่นี่ก่อนมันก็โอเคโอเค กูก็เดินไปตามหา stax เดินไปตั้งนานไม่เจอวนกลับมาเจอกันตอนที่ไอ้ stax ไปเจอ mako แล้วแม่งก็เดินกลับมาเฮ้ยทำไมมึงทิ้ง mako วะกูก็บอกว่ามึงนั่นแหละไอ้เหี้ยหายไปซะนานเลยมึงทิ้งมันไว้กูอยู่กับมันตั้งนานจนกูเดินมาหามึงนี่แหละมึงเหรออ๋อเหรอกูยืนอยู่ข้างนอกคุยกับf0rsakeN กับจริงกูบอกนั่นแหละมึงทิ้งกูไว้กับมันตั้งนานกูไปหาตั้งนานมาบอกว่ากูทิ้งมันมึงก็ทิ้งมันมันก็หัวเราะแล้วเสร็จพี่ก็ไปเจอสตรีมเมอร์เกาหลีบันนี่ นี้ไปเจอนี่แล้วก็ตลกตรงที่รูปเนี้ยที่พี่ไปเจอมันใช่ปะคือพี่ไปเจอมัน ที่โซน VIP เว้ยแล้วพี่รู้จักมันเพราะเราเล่นไอ้นี่ด้วยกันใช่ไหม อะไรวะ โชว์แมทด้วยกันพี่ก็เข้าไปทักว่าเฮ้ย มาทำอะไรเอ้ยมาด้วยเหรอมันก็บอกเออใช่ใช่มันมาเนี่ยแล้วก็ถามว่ามันมากับใครมันก็ แล้วมันก็พูดอะไรของมันไม่รู้ คุยกันไปประมาณ5 นาทีอ่ะแม่งไม่รู้กูเป็นใครจนมันมีเหมือนคำนึงอ๋อมีคนเรียกชื่อคือพี่อยู่โต๊ะนั่งคุยกับบันนี่ใช่ปะถามนู่นถามนี่ถามสารทุกข์สุขดิบอะตั้งนานแล้วมันมีคนตะโกนชื่อขึ้นมา crws ใช่ไหมฝั่งอินฟลูเอนเซอร์ฟิลิปปินส์อ่ะพี่ก็หันไปว่าไง แล้วมันก็เอ้า crws เหรอ กูบอกเอ้าไอ้เหี้ยตั้งนานที่มึงนั่งคุยกับกูเนี่ยมึงไม่รู้เหรอกูเป็นใครมันก็บอกว่า ไม่รู้ บอก เออมันไม่รู้เอ้าใช่เหรอเนี่ย crws เหรอกูเอ้าไอสัตว์คุยกับกูตั้งนานแต่ไม่รู้กูเป็นใครแต่ที่พี่ที่แย่กว่านั้นนะคือแม่งมันเป็นเกาหลีคนหนึ่งที่นั่งอยู่กับเกาหลีคนหนึ่งเว้ยพี่ถามมาใครมันก็บอกมามันมากับโดนโมโดนโมพี่รู้จักนี่ ไอ้เหี้ยนี่กวนส้นตีนสัสๆบอกเลยแต่หน้ามันก็กวนตีนอยู่แล้วล่ะขโมยข้าวกูกินด้วยไอ้ตัวนี้กวนตีนในตัวนี้ แต่ว่าสนิทกันละคือไอ้บันนี่บอกว่ากูอะมากับคนนี้แล้วก็ไอ้คนข้างๆ แล้วพี่ก็แบบว่าคือพี่อะไปใช่ป่ะพี่ก็มี handler เข้าใจป่ะพี่มี handler เว้ย และไอ้คนข้างๆที่นั่งอยู่อะแม่งไปเกาหลีเหมือนกันแต่กูไม่คุ้นหน้าไงกูก็แบบว่า คิดไปแล้วว่า ไอ้คนข้างๆเป็น handler ก็คุยกับมันไปเว้ย แล้วก็ถามว่าเอามากันแค่นี้เหรอสองคนอินฟลูเอนเซอร์เหรอ และไอ้คนข้างๆก็บอกว่า เออ กูก็อินฟลูเอนเซอร์ แล้วกูก็แบบว่า เอ้า ใช่เหรอ ตอนแรกนึกว่าทีม handler สรุป ไอ้ในสามคนที่มันพูดมาไอ้บันนี่ ไอ้โดนโมอะไอ้คนที่กูทักว่าอินฟลูเอนเซอร์ไอ้ทีม handler ไอ้เฮียนั่นดังสุด มันคือคนนี้ มันคือไอ้นี่ 1.2 ล้าน subscriber กูไปรู้จักไอ้200,000สองคน ไอ้1.2 ล้านกูไม่รู้จัก กูไปหาว่าเขาเป็นทีม handler ช็อตตรงนั้นคือแบบว่า อย่างนี้เลยแบบ sorry my bad แล้วก็แบบขอสรุปคือ ไอ้สองตัวบาทนั้นอะไอ้บันนี่กับไอ้โดนโมอะแม่งไม่ follow กู ไอ้คนที่ follow กูคือไอ้นี่เจริญเจริญให้มันได้อย่างนี้แหละ ให้มันได้อย่างนี้สิชีวิต กูคุยกับมันดิบดี แต่อย่าว่าอย่างว่าพี่ก็ไม่ได้ follow พวกมัน ไม่ได้เป็นคนหยิ่งครับผมแค่ลืมแก่แล้วนะ ไม่ได้หยิ่งเลย ดูก็รู้ สาบานเลยว่าเพิ่งกด follow เจ้าของทีมเมื่อกี้พอจะแท็กเขาขอบคุณเขาสำหรับคีย์บอร์ด พอกดไปทำไมชื่อไม่ขึ้นวะ พอไป search ดูอีกที มันขึ้น follow back เฮ้ย sorry my bad bro รักตายเลยแบบเนี้ยเจ้าของทีมรักตายเลย